ราษฎร์ธานี ลู่ที่สองพีจากเทศบาลนครหาดใหญ่ ลู่ที่สามรัฐนันจากศรีตาปี ลู่ที่สี่มูฮัมหมัดฟาริสจากศรีธรรมราชศึกษา ลู่ที่ห้ารัชชานนท์จากอนุบาลศรีพัฒน์ ลู่ที่หกจิรวัฒน์จากเทศบาลนครตรัง ลู่ที่เจ็ดเดชเดชวีจากเทศบาลบางนายศรีและลู่ที่แปดสุรยุทธ์จากเยาวชน เทศบาลนครตรังขอแจ้ง
มาตรงนี้ห้าทีหายใจเอาลมไม่ได้สักที
Take your mark.
รายการที่ ศูนย์สองศูนย์ ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร รุ่น สิบเอ็ด ปีชาย ลู่ที่หนึ่งก้องเกียรติเทศบาลนครตรัง ลู่ที่สองถาปนัทสมุยคิดขับ ลู่ที่สามภูรินัทว่ายน้ำสุราษฎร์ศรีมิเลน ลู่ที่สี่ภูริทัศน์ว่ายน้ำสุราษฎร์ศรีมิเลน ลู่ที่ห้าพลกิจว่ายน้ำสุราษฎร์ศรีมิเลน ลู่ที่หกชนายุทธตันติวัฒน์และลู่ที่เจ็ดธีรพลเทศบาลนครตรัง